เอ้ย เปลี่ยนเกมไปเปลี่ยนเกมมา อะไรวะ จะกดอะไรไปวะ ทีมมันก็แบบโยกเกิน แย่วันเดียไม่ได้เจอกันนานเลย เจไดกูชื่ออย่างนี้เมื่อไหร่วะ ดัดแปลง เราคิดถึงมาก บ๊ายบาย เก็บเงิน เดี๋ยว ดูเลยแบบมันพิมพ์กันด้านบนเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็น ดีมากดีมาก รวมทีม ร้านค้าไปที่ร้านค้าไปกูชอบ ได้อะไร เอาดูเผื่อซื้อ หลอดมาก อยากได้ แต่มันไม่อยากได้เท่ากับ ใช่ครับผมมันไม่อยากได้เท่ากับไอเคน เอเลียซีดมอบ อีกแล้ว หางผิวไหวเหลือเกิน หางมันก็ผิวไหวมันก็แต่ผิวอะไรในทางที่มันไม่เหมือนธรรมชาติ หางหมูก็นับว่าผิวไหวอะ หางไดโนเสาร์ดูผิวไหวสุด หาง อะไรวะ ซื้อทั้งหมดโอเค ไปแล้วกูมาอยู่ในร่างนี้ได้ไงวะ จิ๊กซอว์ดูหน่อย นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ มึงพูดได้ไงว่าแมงป่องพิษ เอเลี่ยนซิลมอฟ คิดว่าใส่ชุดเดิมจะดีกว่านะ ห้องโถง อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ที่เสียงอะไรเกิน ฉลับ ถาวร 1 วัน หนึ่งอะ ช่องหางนี้มากกว่ามันดูผิวไหวกว่า สาเหตุที่ผมบอกแล้วเหรอเพราะว่าผมเคยใช้ เอานี่มันของ นักบินอวกาศเหรอ เอาเว้นเลย เอา อ๋อตัวนี้ผมยังไม่ปลดล็อกเหรอแต่กูจำได้ผมปลดล็อกไปแล้ว มือ ไม่ หลัง เอามานี่ สีอ่ะ ไม่ต้อง เอา หลัง หัว อันนี้ ได้ร่างเดิมขึ้นมาแล้วไปแล้ว พันกล่องมาแม่งเลยเอา มาโผล่ไหนวะเนี่ย โอ้ยชิบหาย มันยังไม่ได้เริ่มเลยนะเพื่อนมึงกะจะข้างเตะอะ โอ้ยเวนกูเกลียดตอนนี้ เฮ้ยเยลโล่วะเด้ ไปตายซะมึงอะ เอ้าวะเด้ทำไมมึงเกิดใหม่ได้วะ แต่กูเกิดใหม่ไม่ได้แต่กูรู้ลาด แม่งหงิกงอกันหมดเลย เอาไอ้เหลืองตายก่อนคนแรกเหมือนเดิมแล้วใครเสกงูมาวะเนี่ย ไว้กูจะตาย กูจะตายก็เพราะงูนี่แหละ ตายเลย ไอ้งูเวนผมจะเกลียดงูตลอดชีวิต โอ้ยโอ้ย ตายงูมาก เอาอะไรมันวะ กูอยู่ตรงนี้เห็นไหมไอ้เหลืองเอาไอ้เวนแวะแวะและอีกสีหนึ่งหายไปไหนวะ กูมาแล้ว แวะ เออเกือบไม่รอด Hey yo, what's up bitch? No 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 มันหายไปไหนของมัน โอ้ยโอ้ เหี้ย มึงไม่มีคู่อ่ะ มา โอ้ยเอากูล่วงได้ไงวะ เอาอะไรมาเนี่ยตายหาตาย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  นี่ กูไม่ยอมหรอก ตายหาไปหนึ่ง เอือ กูแกะด่านนี้ โอ้โอ้ อึบอึบ มึงบ่นอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ต่อยสีฟ้าคนแรก ถูกได้แก่ เอือ เป็นการตายที่โคตรโง่เลย ลงมาไอ้กาก แล้วกูไปด่ามันไอ้กากทำไมว่ามันชนะกูหลายรอบเลยด้วย sorry เว้ยเว้ยกูโดนอีกครั้งแม่งเลย ไอ้เกมเวแม่งมีโฆษณาด้วย Squid Map บางครั้งผมอาจจะอ่านผิดเพราะนั้นอย่าด่า ใช่ไหม กูได้ชิ้นส่วนอะไรมา เอา เย้กูเด่นเสิร์ต ไปเลย นี่เด่นสุดแต่กากเสิร์ต เอาตายห่าเลยสีเขียว นี่ ไปศพ เหยียดหยามผู้ต่อสู้ นี่ แวะแวะ คือ ไอ้ฟ้าเวน ตูมาแล้ว ไหนแก้วสีแดง มันต่อยอัดเลย เอาตาย แม่ง กูจะเจอมึงให้ได้สีฟ้า สัญญา อึบ ดีเยี่ยม โอ้ยใครมันอะไรมันวะน่ะเอากูรอด ปากกัน เรียบร้อยล่วงไปแล้วสีฟ้า ตูแซงมึงได้แล้ว มานี่สีฟ้าคู่ปรับ ชนะได้ไงวะ อ้าวไอ้ข้างบนตายหาไปแล้ว เอื้อ เอื้อ ลองลงมาก็สีฟ้าถ้าตัวตายนะ นี่ ไอ้สีฟ้าห้ามให้มารอด อะไรวะเนี่ย เก็บมึงไอ้เขียว มึงได้ฟ้า นี่คืออะ ตู้อันดับหนึ่ง เบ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 แม่งอยู่ล้อเลียนทำไมวะเนี่ย
นี่ได้เวลาเช็คระยะรถแล้วนะ
การต่อสู้เป็นการต่อสู้ที่โคตรโง่เลยหมายถึงตูนอะไรโง่ ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอเลี่ยน ซีม็อบเดอะ ส่งวัสดุไปแล้ว เอาวันนี้ กูเด่นสุดเอาแม่งพวกมึงตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลย เอาพวกเราเจอกันอีกแล้ววันดีวันดีวันดีตายซ้ายพวกโง่ กูต่อยใครกระเด็นเลยวะนะ เออ เออ เอากูรอดได้ไง ไม่ได้มองตัวเองหรือซ้ำ มาเงี้ยว ดูพวกนั้นสู้กันไป โอ้ยเวียนโอ้ย โอ้โหโอ้โหมันจะฆ่ากูนี่ว่า นี่ โคตรฮี อึ๊บ เออ มานี่สีเขียว อึ๊บ เออ ชนะ มาแล้ว กูจะเกลียดไอ้ด่านนี้นั่นแหละด่านเดียว โชคดีเออ กูใช้หมัดนั่นแหละยืบปึ๊บ บ๊ายบายสีฟ้ากระโดด มันดีกลับมาเล่น แล้ววะโดนถีบ กระโดดอีกรอบ แดนได้ได้ได้ตายตายตาย เอามันตายเพราะดวงไม่ดีเนี่ยนะ ปึ๊บ เย่กว่าแบบนี้ ไม่เงี้ยวันดี ไปแหละ
นี่ได้เวลาเช็คระยะรถ
ให้เอามันฟักกับ ดี ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย นี่ ไป ร้อน โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นต่อสู้ตอนนี้จบแล้วเดี๋ยวผมจะนี่เลย นะ นี่กูเล่นมา15 นาทีแล้ว ผมเล่นต่อสู้ตอนนี้จบผมจะปิดคลิปเลยนะ ไม่มี ตอบ เอ้ยกูไม่ได้เด่นสุดเหรอมึงมานี่ มานี่ ใครทำให้ตูไม่ได้เด่นสุดตูจะฆ่ามัน เดี๋ยว เอาพวกมึงอะไรเนี่ย โอ้ยงูเต็มไปหมด กูจะแช่เองไอเหลือง เพื่อไอเหลืองมึงกินเองแหวะ มันก็เจไดเหมือนกัน เอ้ยไม่ มากูเดอะบอสแล้ว ต้องได้พลังมหาศาลถึงจะฆ่าแม่งได้ เอา ล่วงลงไปเลย โอ้โหไอเวรนี่เกลียด เพื่อ เจ็บ ไป หัว มาแล้วได้พลังกลับมาแล้ว มา อึ๊บ เย่กูทำได้ ฮะ รู้ว่าได้อันดับสอง นี่ตัวอันดับหนึ่ง
ใหม่ Nestle Extreme
เนสเล่ ไม่กินหรอก ถ้าจือจะกินคิดแคส ถ้างั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบาย แต่ก่อนบ๊ายบายก็ ได้บ๊ายบาย